น้องเนยออกมาอีกแล้ว
ครับ
ไงบ้างวันนี้
King Power Birthday
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก ก็ไม่ได้เจอ ไม่ได้เจอเจฟมานานมากแล้วก็ไม่ได้เจอน้องเนยมานานมาก
อ่ะเจ๊ก่อนเจ๊ก่อน
เมื่อกี้ไม่ได้ขอโทษทีไม่ได้เจอเจฟไม่ได้เจอน้องเนยมานานมากไม่ได้เจออิงฟ้ามานานมาก
ไม่เจอเจฟมา
แล้วเพิ่งไปเจอได้คนสวยมาก ก็ เหมาะสมกับงานจริง ทุกคนที่ได้มางานนี้ ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งก็ขอบคุณขอบคุณที่ชวนมาครับขอบคุณ King Power แล้วก็ Happy Birthday ด้วย สามสิบห้า ปี
วันนี้มาในทีมอะไรคะ
วันนี้มาในธีมของ จะเรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกว่าเอ่อ
เจ้าชายไหมคะ
ผู้ชาย
เจ้าชายเหรอเมื่อกี้เขาบอกให้ยืนตะเบะอยู่
เลยเป็นเจ้าหญิง
ก่อนเข้ามา
ทหาร เจ้าชายนะเป็นเจ้าชาย
เฮ้ยเขาเปิดเขาเปิดรูปน้องเนยมาให้ดูโอเคโปเราเราจะออกมาคู่กันนะ
นะ
โปอยากใส่ชุดอะไรนี่ชุดน้องเนยโอ้โหเขามาขนาดเห็นเห็นไหมนี่ชุดอะไรที่เราจะไปด้วยกันได้นะ
เออ
อ๋อโอเคอะอะไรที่มันแบบดูสีทองทองแล้วก็สีสี King Power หน่อย โทนฟ้าน้ำเงินเนี่ยก็เลยมาเป็นแบบนี้ เสร็จปั๊บเมื่อกี้พี่พี่ทีมงานเขาแซวเขาบอกว่าไหนไหนโปตะเบ๊ะหน่อยก่อนเดินผ่านครับผม
เออวันนี้กับน้องเนยวันนี้ก็เลยได้มีโอกาสทำงานด้วยกันอีกครั้งโชว์ด้วยกันเป็นไงบ้างคะ
วันนี้น้องเนย น้องเนยเดินมาถึงแล้วทำเงี้ย โอ้จะขยี้
แต่ เสียงเราก็คุยกับน้องเนยปกติไม่ได้
ไม่ได้เราต้องทำเสียงแบบนี้
ต้องคุยแบบสามตัว
เราต้องทำเสียงแบบนี้กับน้องเนย
ตัวเราเองก็ติดท่าทางของน้องเนยมาใช้เหมือนกันนะเมื่อกี้เวลาเล่าอ่ะ
เออว่ะ
เออเดิน
สังเกตเห็นแล้วเธอมาแล้วแบบ
เออ
เออ
พอเมื่อกี้เห็นทำทำท่าทำทางตามเออ
เออ
น้องเนยมาถึงเจอแทนที่จะแบบเฮ้ยคิดถึงคิดถึงอะเนยแบบ
อะไรยังไงยังไง
อย่านะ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 
นี่อย่านะเออ
เดินเสร็จทำงี้ กูบอกเป็นไรอ่ะร้อนเหรอน้องเนยแบบ
แต่แต่แต่เรารู้ใจเขาแล้วถูกไหมแต่ละท่าทางที่เขาทำออกมาแล้วเราแบบโอ้โหอยู่
เรา เรารู้ใจแล้วเขาแกล้งเขาแต่ว่าเขาแบบว่าชี้โป๊ถามว่าอยากได้บ้างเหรอเขาก็แบบ
ไม่ใช่
แล้วเขาว่า โอ้อยากได้บ้างเหรอแล้วเขาชี้แน่อโปเหรอแล้วเขาก็ แล้วเขาทำอย่างเงี้ย
อยากยุ่ม
แต่เขาก็มี
อยากยุ่มใช่ไหม
เอออยากหยุมอยากหยุม
แต่เขาก็มีแกล้งคืนอยู่เหมือนกัน
โปเขาแกล้งคืนประจำโปโปโปชอบแกล้งเขาเขาน่ารักมากเลย
อยู่ด้วยกันมาพักใหญ่แสดงว่าเขาเรียกว่าอะไรแปลทุกอย่างอากับกิริยาท่าทาง
เป็นล่ามให้น้องเนยได้
นี่
เป็นล่ามให้ถ้าน้องเนยเดินมาเนี่ยสังเกตอาการรู้แล้ว
อ่ะ อืม
เป็นไรอ่ะหิวแน่ๆ
เนี่ย
หิวแน่ๆ แล้วทุกครั้งโปก็จะตอนนั้นไปถ่ายดอทอกันมาก็จะแกล้งป้อน
อืม
แล้วเขาจะแบบ
จะเธอแกล้งเขาไงคุณไม่เขากินเขาก็เลยงอน
เออ
ได้ดูใช่ไหมได้ดูใช่ไหม
ดู
จะมีเบื้องหลังที่ออกมาโปใส่รองเท้าให้เขาแล้วเขาแบบ
ใช่
เหมือนจะจับไหล่แต่เขาไปจับหัวเราอะไรเขาไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ใช่ หรือจริงๆแล้วเขาแอบยุมหัวเรา
อ่า
เออว่ะ
มันเป็นเป็นพาร์ทเอ็นดูเหมือนกันไง
ใช่จริงๆแล้วน้องเนยเก็บอาการมานาน
เอ็นดูเหรอ
นี่แหละจังหวะนี้ยุมหัวโป
อืม ความเป็นมีมาทำงานกับน้องก็คือได้ได้
มีความสุขได้ energy บวกๆก็เหมือนตอน ตอนเปิดมาที่เป็นแบบว่าวิดีโอภาพภาพเดี๋ยวนะก็ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะพอตื่นเต้นเสร็จแล้วพอลงบันไดเลื่อนมาแล้วเจอเนี่ยโอ้โหใจมันฟูอ่ะก็เหมือนที่ทุกคนได้เห็นน้องเนยอ่ะใจฟูเด็กยิ้มเฮ้ยน่ารักจังน่ารักจัง
นึกว่าจะเพื่อนเล่นวัยเดียวกัน
ใจเจอเพื่อนเล่นวัยเดียวกัน
ไม่ดูกันหรอ
วัยเดียวกัน
ถือว่าน้องเนยทำให้เราเปลี่ยนบุคลิกไปเป็นหนุ่มแบบนุ่มนิ่มหนุ่มหนับไหมคะ
เออ นั่นน่ะสิ
เนาะเนาะเนาะ
แน่ๆเลย
เพราะแต่ก่อนคุณจะแบบนิ่ง
เออแต่แบบนิ่งๆกับพูดน้อยไม่หรอก
ๆอ่ะ อ๋อ
ไม่
ต้องแฟนแฟน
พูดน้อยไม่คุยใครไม่รู้เรื่องเออต้องมาเจอน้องเนยเลยแหละ
เออ อ่ะแล้วเป็นไงกลายเป็นคนรู้เรื่องเลย
คุยไม่รู้เรื่องกว่าเดิมน้องเนยปวดหัวน้องเนยแบบโอ้ my god เจอใครเนี่ย
แต่คือรถข้ามมาหมดเลยนะเนี่ย
เนี่ยกำลังกำลังเป็น
เออโอ้โอ้ my god
เออเออ พูดถึงงานของตัวเองหน่อยช่วงนี้คือแทบจะอยู่ต่างประเทศตลอดเป็นช่วง fashion week
ครับเป็นช่วง Fashion Week
เป็นยังไงบ้างกับการแบบได้ไปทำงาน ในด้านนี้ของเรา
ก็มีความสุขทุกครั้งเลยแล้วก็ได้ได้เจอแฟนๆที่เขาไม่มีโอกาสได้มาไทย ก็ตอนล่าสุดที่ไป Dior ที่ปารีสก็ขอบคุณพลังของแฟนๆแล้วก็สื่อทั่วโลกเลยจริงๆครับผมแล้วก็ได้เจอแฟนๆที่แบบผมไม่ได้เจอนานเราก็คิดถึงมากเพราะว่าคือมามาถ้ามาปารีสก็เจอพวกเขาเนี่ยก็ดีใจแล้วก็ทาง Dior ก็ยัง treat เราได้น่ารักเหมือนเดิมเขายังเห็นเราเขาคงเห็นเราสามขวบมั้งแล้วแบบอาโป
อ่า
แต่เวลาไปต่างประเทศหนูต้องแบบมันจะเป็นส่งคลิปขู่
แล้วไม่เอาก็ ก็ต้องมีบ้าง
คลิปเท่
แหมก็ต้องมีบ้างโหมันก็โหเดินลงรถรถติดใช่ไหม
เออ อ่าอ่าเออ
เรา เราจะมาเดินแบบโอ้ยงิบไม่ได้ดิ
นั่นเอาไวรัลอะไรขนาดนั้นอ่ะ อ่า
เราต้องมาแบบ
เออ
เออ
ไม่เชื่อหรอกเดี๋ยวนี้เธอไม่เธอไม่ได้เดินท่านี้แล้วเธอเดินท่าน้องหมีเลย
เดินท่าต้องเลย
ลองลองจินตนาการภาพไหมถ้าวันหนึ่งได้ไป fashion week ด้วยกันกับน้องเนย เราจะไป
เราต้องบอกเนยก่อนเนยเนย พาลงบันไดหน่อยนะเออ อย่าอย่าทำล้มนะ
อ่าเออถ้าของของอาโปเหมือนได้รางวัลเป็นคว้าอันดับสองคนดังที่สร้างมูลค่าทางสื่อ
โอ้
ได้มากที่สุดในปารีสแฟชั่นวีค
ขอบคุณครับผม ขอบคุณมาก
ความภูมิใจของเรากับ
จริงๆก็จริงๆก็เออ เขิน
ถ้าสีเนยทุกอย่าง
เนี่ยสิเห็นไหมเชื่อสิทำมา
จริงๆก็รู้สึกดีใจในในฐานะของคนไทยที่โหยเราเราเห็นภาพเราแล้วก็รูปโปรไฟล์ใช้เป็นรูปเรารู้สึกโหย ล้ำไทยอ่ะความเป็นไทยโหติดในหลายๆอันเลยก็จริงๆขอบคุณสื่อจริงๆขอบคุณพี่ๆสื่อไทยแล้วก็สื่อทั่วโลกเลยแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทั่วโลกกับโปรลีสก็ขอบคุณมากๆจริงๆ
ซึ่งงานนี้ทำให้เราแบบเป็นผู้ทรงอิทธิพลด้านแฟชั่นของเอเชียแล้วด้วย
โอ้ยไม่ใช่หรอกฮะก็ดูชื่อสิแน่
เออ
แน่ยืนตรงนี้อย่างเนี้ย
เออเป็นยังไงบ้าง
ก็สบายดีครับสบายดีก็
ไม่ใช่
อ๋อ
ร้อนเหรอ รู้สึกไงเราแบบเป็นผู้นำแฟชั่นนู่นนี่นั่น
เออเป็น
อ๋อ
ด้วยเออ
เราเราเรารู้สึกว่าโอ้ยทุกชุดที่เราใส่เนี่ย ถ้าเดินเราก็จะเปลี่ยนแหละใช่ปะแต่ก่อนเดินมันก็จะแบบชุดมันได้ไหมเดี๋ยวนี้ล่าสุดเมื่อวานมีพี่ทีมงานว่าเฮ้ยโป๊พรุ่งนี้เดี๋ยวถ่ายคลิปงานหน่อยนะใส่เสื้อชมพูมาเสร็จโห
อ่า
เราติดอันดับแล้วไง
อ่า
เราเลยเราเลยหยิบ
กัน
เราเลยหยิบกางเกงสีบานเย็นมาใส่เสื้อผู้ผู้สีชมพู เสร็จปั๊บพี่เขาพังงะนิดนึงแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยให้ใส่แค่เสื้อชมพูนะไม่ได้ให้ใส่ทั้งตัวชมพูอ่ะแต่เราติดแล้วไงติดเราติดอันดับแล้วไง
อ่า มีตำแหน่ง
ไหน ไหนจะ บี โอ เอฟ อีก
อ่า
เดินจากแรกๆเดินนี้
อ่า
ยืดนะ
หลังๆคือเดินเดินนี้เลยเดิน
ยืดยืดยืดเลย
เออ
นี้เลย เวลาเรียกฮะพี่
เออ
เออ
ตำแหน่งแต่มันก็ ทำให้เราแบบพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นตลอดเวลาเลย
ใช่ใช่ใช่ก็ก็ก็รู้สึกว่า เราก็คือจริงๆการเตรียมดับหรืออะไรเงี้ยแบบพลังของทุกคนมันก็เป็นเป็น part ที่ทุกคนช่วยกันคือโปโปก็ทำหน้าที่ตรงนั้นอย่างเต็มที่แค่นั้นเอง เราแค่มีหน้าที่เดินเก๊กดีๆ เล็งกล้องไว้กล้องไหนจับเราอยู่แล้วก็ส่งยิ้มให้เขา
นี่
เรามองบันได
เออใช่ ส่งยิ้มเสร็จ
เออ
ลืมมองบันได ร่วง
ไหล
ร่วง ร่วง
เออ
งานหน้าที่ไปต่างประเทศเป็นแล้วคาดหวัง
เอาละ
ว่าจะมีไวรัลอะไร
มันจะแง้มได้ไหม
ใช่
ทั้งท่าโพสเอง
ครั้งหน้า
ทางหน้าคือแบบไหนไหม
ครั้งหน้ามีไปเดือนหน้า
อ่าคิดไว้ยังว่าไปแบบไหน
เออ
พูดเลยเลย
แบบเราจะอยู่ในลุคไหนอะไรยังไง
เราก็ต้อง ไม่แน่ใจแล้วเราจะลุกไหนแต่เราต้องเดินมองบันไดก่อนว่า ปกติใช่ไหมพี่พี่กาดเขาจะบอกว่าอโปครับทางนี้ครับทางนี้ครับ
อ่า
เชื่อไหมไม่ใช่แค่ที่ไทยที่ต่างประเทศ ทุกคนไม่ได้ชี้พื้น ชี้พื้นเฮ้ยบันไดบันไดเรื่องจริงอโปบันไดครับ อืมแล้วเขามือกันอโปบันไดครับ โอ้ผมครับผมก้าวก้าวเสร็จเดินมองทางก่อน
นี่
เดินมองนี้เลยครับผม
นี่ นี่แหละที่ถูกว่า
ก่อนตกตอนก่อนตกผมทำท่านี้นะ
อ่ะเห็นไหม
ผมเดินมองผมเดินเข้าไปในโรงโอเปร่า สวยมากผมมีมีมานานมากแล้วผมรู้สึกว่าชอบไงชอบศิลปะเราเดินมองเดินมองว้าว
ว้าวว้าว
ว้าวว้าวว้าว
ว้าวปั๊บ
ว้าว
เสร็จปั๊บโอ้โห เท้าเท้าบวม บอกบอกทีมว่า เดินนิดไม่ได้เหรออีกนิดนึงจะเห็นห้องโถงนะ
เดี๋ยวจะไปต่อ
อีกนิดนึงจะเห็นห้องโถงนะ
ไปไม่ได้
ไปไปไม่ได้กลับก่อนก็เลยถ่ายรูปกับไกด์ไว้ไว้เดี๋ยวครั้งหน้ากลับมา
อ๋อก็คือเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวไปไกลไปก่อน
ใช่แล้ว แล้วหลังจากนั้นไม่นานมีคนไปเดิน แฟชั่นที่นั่น เสร็จปั๊บโหเขาใส่ส้นสูงมาก แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย เอ้เราแบบต้นแบบแม่งเดินแค่เดินธรรมดาเรายังคว่ำเลย
ไม่เรามา ฝึกฟันกับบรรยากาศไง
โอ้โหแล้วเบิกบานแล้วเบิกบาน
เออ
ชมบรรยากาศ
เอาเอาผมดูดิเป็นคนใหม่แล้ว
อ่ะแม่เห็นไหม
หายหมดแล้ว
ตอนนี้แข็งแรงดี
หายแล้ว
ก็สัมภาษณ์ไปกระโดดไปก็ได้ครับครับผม
เออ เนี่ยถ้าเป็นจริงถ้าเป็นน้องเนยค่ะแบบนี้
ครับผมครับครับครับ
อาโปคะครั้งหน้าแบบเนี้ยเราจะทำการบ้านหนักขนาดไหนเพราะว่าครั้งนี้เราก็ค่อนข้างทำเป็นแฟชั่นส่งอิทธิพลแล้วอะไรเงี้ย
จริงๆก็ต้องต้องขอบคุณทีมที่ Be On Cloud แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่เขาเขาก็สู้ไปพร้อมกับเราอ่ะคือเราก็ต้องวางแผนกันว่าโอเคเราทำงานยังไงแล้วก็ขอบคุณทุกๆทุกๆงานที่เราทำอย่างเช่นแบบ Dior เขาก็เราก็มีการสื่อสารกันกับทีมว่ายังไงยังไงอย่างเงี้ยจะต้องทำไงออกไปตอนไหนเป็นไง
มีคนต้องอยากฝากถามมาเธอเขาอยากถามแต่ข้อข้อแรกนะ
ก็ถามว่า วันนี้กินอะไรมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ประมูลค่าประมูลค่าในงานล่าสุดโอ้โหมูลค่าแบบว้าว
อ๋อ ประมวลภาพ มูลค่าว้าว
ว้าว
เขาบอกเคย
เออ
เย่ ก็ก็ก็ดีใจเพราะว่า ไอตอนที่ทำ production อ่ะคือเราก็ไม่ได้หักค่า production จากเงินที่ได้ทำบุญมาเราเราลงทุนเต็มที่เพื่อเพื่อที่จะได้ไปโครงโครงการที่เกี่ยวกับโรค เอช ไอ วี เนี่ยเพราะว่าคือจริงๆเพราะว่าหลายคนเขาก็ประสบปัญหาเนี่ยแต่เขาแต่เขาไม่ได้อยากเป็นนะเขารู้สึกว่าเฮ้ยแล้วฉันใช้ชีวิตไงต่อฉันแบบแปลกแยกด้วยเหรอ เราเลยทำโครงการนี้มาแล้วบอกทุกคนว่าเฮ้ยคุณไม่ได้แปลกแยก คุณคือส่วนหนึ่งของพวกเราทุกคนคุณสามารถมีความสุขได้ enjoy ได้แล้วก็ส่งสิ่งนี้ต่อไปให้พวกเขาได้แบบชีวิตสดใสยังมีพรุ่งนี้อยู่เสมอ
ต้องเป็นน้องเนยวะเนี่ย
ครั้งแรกกับการเป็นผู้กำกับภาพเป็นไง
เออพุ่มกับภาพครั้งแรกก็ดีใจครับก็
มันดีมากเกี่ยวกับแฟนชมว่าภาพสวยแบบ
ขอบคุณครับ
มองคูมองอ่ะ
ก็ก็ขอบคุณจริงๆที่แบบ support กัน โอ้ก็ทำเต็มที่ที่ทำได้ครับ แล้วก็จะทำให้ดีมากขึ้นเรื่อยๆก็ได้ก็ได้กำลังใจทุกคน ใช่
สุดท้ายค่ะฝากผลงานแต่ว่าฝากเป็น feel น้องมีเนย
น้องเนย
เฮ้ย อย่างนี้เราจะคุยกันรู้เรื่องเหรอ
อ่ะเดี๋ยวลองดูลองดูแต่เธอต้องพูดด้วยไงแล้วเธอทำท่าด้วย อ่ายังไงเออพูดด้วยพูดด้วย
อ่ะ ฝากผลงานด้วยด้วย
โอเคเอาเดี๋ยวลง
เฮ้ยเอาเอาเอาโทษโทษโทษ
อ่ะมาพี่โบ
ก็ ครับฝากติดตามด้วยไม่ว่าโบจะไปทำงานที่ไหนทั้งที่ไทยและต่างประเทศฝาก support กันทุกคนอโปคลิกแล้วก็พี่ๆสื่อทุกคนทั้งที่ไทยและต่างประเทศแล้วพี่ๆทีมงานทุกคนแล้วฝาก Be On Cloud ด้วยครับแล้วก็ติดตามซีรีส์เรื่องชายเร็วๆนี้แน่นอนแล้วก็โปรเจกต์ใหญ่ๆที่ไว้หนวด
อ่า
อ่าที่ไว้หนวดใช่แต่ในเรื่องไม่ได้นั่งรถเข็นนะ
อ่า
รอติดตามฝากด้วยครับผมผมครับ
นี่
มาก